มาดูดูว่าเราจะเจอปลากัดหม้อที่หายไปหรือเปล่านะ เหมือนว่าไปหาซื้อก็ได้หรอวะ โอ้ยบังลาดได้เลย
Sorry ass D J.
โยวัฒน์สวัสดีครับวันนี้อยู่บังผมบังเอียดเซียนปลากัดได้ไหมบ้างนั่น จ่าท้ายเลยลงไปเลย มาดูกันว่าเราจะได้ไหมทุกคน
โอ้ปริงปริงปริง
มา เดี๋ยวเราเรามาสำรวจแหล่งนี้บังเอียดเชื่อว่า
เยอะนะนี่
เดี๋ยวเล้งบอกว่าเล้งได้แล้วจริงมาดูกันว่าจะได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่าแหล่งปลากัดนี้ทุกคนรู้จักกันหรือเปล่า
ใครไม่รู้จักก็ห้องแล้ว
ใส่เสื้อสีนี้มาลุ้นกันว่าปลากัดสีไหนพอก็แล้วก็จะได้ตามอะไรกันเลยจะไปเจ็บเอง
เนี่ยใส่เสื้อตัวนี้ด้วยวันนั้นรู้สึกว่า
มันคันแน่ใช่ ใช่ใช่พันนี้เลยสีนี้
ไม่รู้ตัวได้กันอยู่มาดูว่าจะ
มันในที่ว่ายังไหม อุ้ยเด็ดอ่ะ
ได้ตั้งไหนนี่
อุ้ยชอมชอมเนี่ยรอยเล็งมาไอ้นู้นนี่มันจ่านี่ รอยเล็งมาตอกนี่
ไปไปเลยว่ามึงจะได้ไหม
อุ้ยมึงจ่า
เหล่งเลยเหล่งนี้
มีดูน้องจ่าเออ
ปากัดเบญจรงค์
เบนจะลงเลยโอ้ ไม่มีปิงไม่มีปิง ได้ยังนั่น
หลอดปิงแล้ว
เดี๋ยวบังเอียดขึ้นไปเลยข้างหน้านู้นก่อนนะมึงจ่าเนาะ อุ้ยมีฟองปลาดีเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่ผักนี้เอาไปใส่หัวกัวได้เลยนี่เลี่ยม จริงเหรอ นี่รอยเล็งมาช้อนนี่มึงจ่า นี่ทุกคนมาอะไรดิ อุ้ยนี่ใบนี้ใส่หัวกัวสวยเลยมึงเลี่ยม ใบนี้ เด้มึงจ่ามังเด้ นี่มาเร็ว เลี่ยมมาดิ ใช่ ไม่มีปิงมั้งนั่น เรามาตามหา ถ้าพบฟองนี่เด็ดเริ่มกันเนาะ ทุกคน แหล่งในตำนานเลยนี่ เลี่ยม เอ้ย จริงเหรอ ไม่เอาไม่เอา เอาปลากัดโด หาฟองก่อนมึงจ้ะ เดี๋ยวมึงเห็นมันในที่ประจำก่อน ผักอะไรนี่เขาเรียกมึงจ่านี่ นี่ เนี่ยคนเห็นมันอะไรที่ประจำ อุ้ย
มา
มีแล้วมึงจ่า
มาเนี่ยเดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยวนี้ของตัวอ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เลย เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ผังลูกเลยทีอ่ะนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจ่า
น่าจะมีลูกว่างแล้วเลย
เออ
ร้อนแล้วล่ะมันเหยียบ
บุญเล้งบอกว่ายังไม่จริง
เฮ้ย
นี่รอยเล้งมาตักไหมมึงจ่ารอย เข้าไปได้เลยมึงจ่า พวกนี้มันตักไม่เล่นหรอว่าน่าได้ ฮะ นี่มึงจ่า เข้ามาถึงนี่เลยนี่ นี่เราเป็นคนค้นพบหมายแรกหรือเปล่านี่ เป็นคนค้นพบคนแรกหรือเปล่านี่
ตรงนี้ไงอะไรว่า
ตรงนี้เหรอ
โอ้เราเดินเหรอ
มัน
จะไม่พบลูกมันก็ไม่พบทีด้วย
จริงไง นี่
พบลูกรักตัวนี้ไปลงดังสูงเลย
มัน อ๋อเหรอป้าหมอ
ตัวมันนะ หมดเลย หมดนี้นะ
น่ามีนะนี่มันเจอมันสองปีเลยเลย
สองตัวนี่เป็น
เออ มึงลั่นพบไหม มึงลั่น เนี่ยรอยเด้งเดินไปตรงนู้นเลย ทางนี้มันเก่าเด้งเดิน โอ้โหทุกคนเล็งมาเดินอยู่นี่เลย
น่าลูกจะดีดขึ้นมาบ้างไงพี่
มันเนาะ ยุบยุบเลยทุกคน
เดือบเลย
ไปจบหลังบ้านเราไปบ้างจ้ะ สวยโดนร้อนจะไปจังเป็น
บนหลอด
ไปทุกคนเนี่ยบังเอิญพาไปปิดจ็อบหลังบ้านมาดูกันว่าปลาหลังบ้านจะสวยแค่ไหนไป ไปทุกคน ไปดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าโอ้โหโอ้โหมันรกโอ้โห โอ้โหที่มันรกทุกคน อืมว่าอิดไม่ได้ตัดหญ้านานแล้วรกมาก มาดูกันว่าเราจะได้ไหมมา โอ้โหมีปาล์มด้วยตรงนี้ อือ เราไปปิดจ็อบหลังบ้านกัน ไปโอ้โหมีตะกร้าด้วยทุกคน เราพบตะกร้าเยอะเลยโอ้โหพวกนี้มันเอาตะกร้าเงินมาตักไว้แล้วก็ซัดไว้เลยนี่ อือหือ ไป ทุกคนแลนออกไปแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรฮีมอือได้เงินไม่ปลาถุงมาด้วยอ่ะสวย เยี่ยมนะใส่ไหนนี่ โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ ปลาช่อนทุกคน อือหือ อือหือนี่ปลาหูก็ตัวกลัว ตัวเย่ไปเลยนะนี่ เอาดิ อือหือ ไปจับหลังบ้านทุกคน จับหลังบ้าน อือหือ โอ้โห โอ้โห อือหือ เห็นว่ามันอยู่ใต้ใบไม้เนี่ย เหม็นมากเลยว่า โอ้โหปลาช่อน โอ้ได้แล้วทุกคน นั่น ได้ตัวเมียมา นี่มันอยู่ใต้ใบไม้นี่ทุกคน อืม แทงไม่ค่อยลงเลย อืม ปลามันอยู่ใต้หญ้านี่หมดเลยทุกคน ตักไม่ได้แล้วเนี่ยจบเลย อืม ตักไม่ได้นะทุกคน อวสานบ่อหลังบ้านแล้ว จบข่าว ในพระราชดำนัก จบ ไปตามหาเลยทีนี้ หมดเลยทุกคน ไปตามหาปลาหม้อที่หายไปดีกว่า มาดูว่าเราจะเจอปลากัดหม้อที่หายไปหรือเปล่านะ เหมือนว่าไปหาซื้อก็ได้หรอวะ โอ้ยบังลานได้เลยเฮ้ยบังลานทีเดียวได้เลย จริง เออเกี่ยวกับไม เอาถุงมาเอาถุงมา ตักเดียวเลย นี่ทุกคน ปลากัดหม้อที่หายไป บังลานทีเดียวเลยบังลาน นี่คน ทีเดียวเลยบังลาน
ไม่ถึง กับมืออะไร
นี่บังลานหม้อจริงเอาไปใส่บ่อ
ไม่บางรันในบ่อเนี่ยมันมีลูกกัดตกหม้ออยู่ เออ ต้องเย็นเนาะ
ผีมากเลยเลยนี่ อุ้ย ห้าหลุดซะแล้ว
มันเอาตัวใหญ่เลย
มันมัน มาเร็วเร็ว
ไม่เกือบปิ้น
ใส่น้ำอะไรหน้าในนั้น น้ำในในในถังอะไร เออนั่นแหละ เงี้ยตักทีเดียวเลยใช่ไหม
เออ
มันนั้นตักปือไปพบ อะไร
น้องมาละก่อนอีกแล้วนะ
ไอ้มันไปทำเชื้อแล้ว
ที่เหลือไหน
อืมแล้วเคี้ยวเลย อืมไหนมาเลยดิ หม้อของเท้มันหนึ่ง
เฮ้ยมึงยังไม่ลงอ่ะ
ไม่ต้องลงไงจับได้เลยไหม อะไรมัน
บังเอียด
ไม่มีมันเดี๋ยวที่เลยมั้ง
เนี่ยมีกัดตบหม้ออยู่
ฮะ
กัดตบหม้อมีอยู่
นี่เหรอเนี่ย
นี่ไงอันนี้น้อง
อ๋อเนาะ
เออมัน มึง
ของนี่เหรอ
เคยสูบน้ำไหมไปเลย
ไว้ไว้เดี๋ยวไว้สูบเปลี่ยนน้ำใหม่
นี่ไง
มีมี
ไปนี่มีทุกอย่าง
ไว้มีทุกอย่าง
เยี่ยมทุกอย่าง
นี่ก้อนอยู่ใน
มันยังตัวนึงเลยนี่
มันอยู่ในก้อนนี่อ้าวป้าหมอมีกี่ตัว
สอง
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปนั่นน่ะ
อันแหละเอามาลงนี้เอามาสองเอามาขึ้นสอง
ฮะมีเมียเมียตัวอันนี้ตัว
สรุปแล้วตัวเดียวจะเก็บเอง